ในวันที่ สิบ ของการพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพนั้น เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไปในการพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวัง และทางด้านประชาชนนั้นภายหลังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ที่ไปถวายสักการะพระบรมศพได้ร่วมในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมานั้นในวันนี้ได้มีประชาชนโดยทั่วไปเข้าถวายสักการะพระบรมศพและร่วมในพระพิธีธรรมและสวดพระอภิธรรมเป็นจำนวนมากดังเช่นทุกวันที่ผ่านมา
และเมื่อตอนบ่ายวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกซึ่งในปีนี้สภามหาวิทยาลัยนเรศวรได้มีมติขอประทานถวายปริญญาการศึกษาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาบริหารการศึกษาแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งประมุขสูงสุดของสงฆ์ที่ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์ต่อการศึกษาทั้งในส่วนของสงฆ์และฆราวาสโดยเฉพาะที่สำคัญคือการตราพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์การสร้างอาคารหอสมุดของสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ศึกษาหาความรู้อย่างกว้างขวางรวมทั้งทรงอุปถัมภ์การดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการในด้านต่างๆอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาของชาตินอกจากนี้สภามหาวิทยาลัยยังมีมติให้ผู้ทรงคุณวุฒิหกท่านเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้วย จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาบัณฑิตจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คนและบัณฑิตสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เก้าสิบหก คน คณะวิทยาศาสตร์ เจ็ดสิบแปด คน คณะศึกษาศาสตร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน รวมผู้ที่รับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบสอง คน โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาโดยทรงขอให้บัณฑิตทุกคนจงตั้งใจให้มั่นคงที่จะอุทิศตนเป็นกำลังให้แก่บ้านเมืองด้วยการนำความรู้ความคิดความสามารถที่ได้ศึกษาอบรมมาพร้อมทั้งมีเหตุผลและความฉลาดที่มีอยู่ในตัวมาใช้ปฏิบัติงานให้ถูกต้องครบถ้วนตามหลักวิชาและเหตุผลด้วยอุดมคติและความบริสุทธิ์ใจพร้อมด้วยความเพียรพยายามความรู้จักอดทนเสียสละเพื่อให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์อันยั่งยืนทั้งแก่ตนและแก่ส่วนรวมตามที่ทุกคนปรารถนา